การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
บริบทดี มีความพอเพียง ผลสัมฤทธิ์สูง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การประเมินคัดเลือกสถานศึกษา และหน่วยงานส่งเสริมความปลอดภัยที่เป็นเลิศประจำปี 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ถนนเรืองแสงกัน ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร บริหารงานโดย นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอมหาชนะชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยบุคลากรทีมงานคุณภาพจำนวน 18 คน มีนักศึกษาจำนวน 1,120 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัยดำเนินกิจกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษาปลอดสารเสพติด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมดูแลสุขภาวะของนักศึกษา กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี บุคลากรในสถานศึกษา มีการรณรงค์ให้บุคลากรและนักศึกษา สมัครเป็นสมาชิกในระบบ MOE Safety Center ทุกคน พร้อมยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้เรียนและประชาชนทั่วไปเข้าใจระบบ MOE Safety Center ในหลายช่องทาง เช่น เว็บไซต์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมหาชนะชัย ไลน์กลุ่มนักศึกษา Facebook เพจ โดยแต่งตั้งบุคลากรดูแลระบบครบทุกตำแหน่ง ประชุมร่วมกันทุกฝ่าย เพื่อใช้แนวทางดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมทำแผนเผชิญเหตุ จัดทำ MOU กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษาปลอดยาเสพติด ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อสร้างทักษะชีวิตให้มีความปลอดภัยแก่ผู้เรียน บุคลากรและประชาชนทั่วไป ให้มีความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นในการเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต จากการดำเนินการเสริมสร้างสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลให้สถานศึกษา บุคลากร ผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีทักษะการใช้ชีวิตที่ปลอดภัย สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชน ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บุคลากรและผู้เรียนมีสุขภาพกาย จิต ที่ดี มีความสุขในการเรียนรู้ บุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านการจัดการเรียนการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ผู้เรียนมีความสุขกายสุขใจ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง นำไปต่อยอดในการทำงานได้อย่างมีคุณภาพ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ดังพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล